สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะทุกคนนะคะมื้อนี้ยายบลจะพามา วัด มังกร นะคะ วัดมังกรกมลาวาสนะคะอาจจะเข้าไปในวัดเนาะ วันนี้ ได้คนนำเที่ยวไกด์นำเที่ยวก็คือน้องเค้กน้องเค้กแนะนำตัวหน่อย น้องเค้กนะคะ จะพาเราไปเที่ยววันนี้ ไปเดินดูวัดไปเดินชมนู่นนี่นั่นเนาะพี่น้องปะ ไอ้วันจะพาไป กับน้องเค้กจะพาไป เดินดู อาจจะไม่ได้บรรยายหรือว่าอันนั้นเด้อพี่น้องเด้ออาจจะไปแบบว่าบางทีก็เราไม่อยากจะถ่าย ไม่อยากจะถ่าย คนถ่ายอย่างนั้นสิเนาะแล้วบางครั้งบางอย่างบางรูปนะยายบนก็อาจจะไม่รู้ประวัติการเป็นมานู่นนี่นั่นเนาะ ก็จะเข้ามาพาชมความ สวยงามของวัดจีนนะคะ วัดของ ชาวจีนเด้อพี่น้องนะคะ เนาะวันนี้ได้ไกด์นำเที่ยวก็คือเป็นน้องเค้กนะคะ ลูกสาวของ น้องออนเด้อพี่น้อง เราก็จะเข้ามา อยู่ถนนเจริญกรุงนะคะ ถนนเจริญกรุง นี่บนว่าจะไปยังรถตัดไปยังห่างหาไม่เซลฟี่ไม่กันสั่นอยู่ อย่างเค้กก็พาไป เค้กถ่ายไหมอ่ะเค้กถ่ายด้วยสิ ถ่ายคลิปด้วยถ่ายก็จะประมาณนี้เราถ้าน้องเค้กจะเอาลง TikTok น้องเค้กก็จะตั้งขึ้นอย่างนี้แหละแต่ถ้าน้องเค้กจะเอาลงช่องอ่ะน้องเค้กต้อง ลายนี้นะลายขวางนี่ เอาสักช็อตประมาณสัก5 นาที10 นาทีแล้วเราค่อยไปตัดต่อก็ได้ ลองดูวันนี้ยายบนจะสอนให้น้องเค้กเขาเฮ็ดคลิปน้ำพี่น้องเฮ็ดคลิป YouTube นะ แต่ว่าน้องเขาอะเล่น TikTok อยู่แล้วไง น้องเขาทำ TikTok อยู่ก็เลย ยายบนก็เลยว่าอยากให้เขาเฮ็ดYouTube นำแม่เขาอยากให้เรียนรู้ในการทำ YouTube นำ เก่งภาษาจีนสำหรับน้องเค้กนี่ก็เก่งภาษาจีนพี่สาวเขายิ่งแบบว่าเป็นไกด์เลยนะคะห้าภาษาพาไป เป็นไกด์นำเที่ยวทั่วต่างประเทศนะแม่พี่สาวของน้องเค้กเนี่ย ตอนนี้ก็บินไปญี่ปุ่น ไปฮอดแล้วเมื่อคืนนี้นะคะ เสริมดวงแก้ชงนะคะไหว้พระเสริมดวงแก้ชง นะก็จะมีนี่แหละพี่น้องเสริมดวงแก้ชงก็แล้วแต่เนาะว่าเราจะทำบุญอะไรเกี่ยวกับอะไร ประมาณนี้
เอาหลงมาดิไปกันทางเขาทำไมอ่ะ
เขาไปทางไหน ไอ้เค้กนำทางเลย พี่บนก็บ่เคยมาเด้พี่น้องไม่เคยมานะคะ อันนี้เป็นวัดมังกร วัดมังกร นะคะ จะเป็น วัดของชาวจีนเนาะค่ะเนาะจะเป็นวัดของชาวจีน เข้ามาก็รู้สึกว่าร่มรื่นอยู่แหละ ก็ประมาณว่าเนาะ แต่ละศาสนา เอ้ยแต่ละประเทศแต่ละอันนี้ก็ศาสนาถ้าจีนก็เขาพุทธเหมือนกันนั่นแหละพี่น้องนับถือศาสนาเดียวกันกับเฮานั่นล่ะ แต่เพียงแต่ประเพณีขนบธรรมเนียมเขาไม่ได้เหมือนเราแค่นั้นเองนะคะ น้องเค้กจะแก้ชงด้วยเหรอจะทำน้องเค้กชงด้วยเหรอหรือว่าเราเดินอ่ะได้ไป ถ้าใครจะแก้ชงก็คือมาลงชื่อใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มาลง
แล้วก็ฝากน้องไว้หนึ่ง
อ๋อมาลงชื่อนามสกุลแล้วก็ใส่กล่อง ใส่กล่อง เขียนชื่อเขียนอะไรเราเนาะ
แล้วก็ถือใบแก้ชงไปตรงข้างหน้า
อ๋อที่ห้องที่ในห้องนั่นนะ เนี่ยพี่น้องเห็นปะเข้าเจ้ากะ อันนี้คือตรงที่มาเอาใบแล้วก็ เขียนชื่อเขียนนามสกุล แล้วก็มาทำพิธีในนี้นะคะ แล้วก็เข้ามาทำพิธีในนี้ ไหมเห็นบ่พี่น้องก็จะเข้ามาในนี้ ก็จะเข้ามาในนี้นะคะ อันนี้เป็นพิธีกรรมของคนจีนจริงๆพี่น้อง เป็นพิธีกรรมของคนจีนจริงๆ ญี่ปุ่นบ่เคยมาหรอก อันนี้เรามาดู วัฒนธรรมของคนจีน <laughs> พี่น้อง มาเบิ่งวัฒนธรรมของคนจีน วัดมังกรเด้อพี่น้อง
请与004联络处联系。
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่แปลกใหม่สำหรับเราเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะ
ถวายพระทหารเพลมังสวิรัติแด่พระสงฆ์ตลอดปีพุทธศักราช 2566 เป็นการให้ศาสนทายาทและสาธุชนผู้ร่วมทำบุญเกิดประโยชน์สุข แข็งแรงทางกาย ใจอิสระสงบบริสุทธิ์ปัญญาแจ่มใส ติดต่อร่วมถวายภัตตาหารตลอดปีณ ห้องประชาสัมพันธ์
เพิ่นให้นั่งถ่ายรูปได้พี่น้อง ที่นั่งถ่ายรูปนะคะ เราก็จะไหว้ทำความเคารพทำความสักการะบูชาองค์เทพองค์เทพองค์พระนะคะ อันนี้เป็นจุดเสี่ยงเซียมซีโน่นนี่นั่นหลายๆอย่างแหละพี่น้องอะ กว้างใหญ่มากนะคะพี่น้อง กว้างใหญ่มากเลย เค้กตรงนี้ มาถ่ายรูปไหมล่ะทำไมไม่นั่งถ่ายรูป <laughs>
ใช่ค่ะ ถ่ายเลยค่ะ
ดูบรรยากาศที่ถวายพุทธบูชา ทุกวันพระ
สวยมากเลย
5 โมงค่ำ ถ้าท่านถวายภัตตาหารเพลมังสวิรัติแด่พระสงฆ์
กว้างกว้างเลยพี่น้อง ถ้ามาคนเดียวนี่ ถ้ามาคนเดียวไม่รู้ว่าจะ ออกไปถูกไหม ถ้ามาคนเดียวไม่เคยมาน่าจะหลงช่องออกมั้งเนี่ย
มีค่ะก็จะเป็น
แข็งแรงทางกาย ใจอิสระสงบบริสุทธิ์ ปัญญาแจ่มใส ติดต่อร่วมถวายภัตตาหารตลอดปีณห้องประชาสัมพันธ์
ทำพิธีปิดตัวแก้ชง เห็นบ่ล่ะก็จะมีคำสวดเป็นภาษาจีนเห็นบ่ล่ะ นี่ไงแต่ละที่แต่ละนั่นน่ะ เห็นบ่ล่ะพี่น้อง เห็นบ่ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะให้
จะมาแค่จุดนี้ค่ะแบบตัดแบบตัดไอ้สิ่งที่ออกไปอะ12
อ๋อ ก็จะมีคนดูแล มีคนพา ทำ พระโพธิสัตว์กวนอิม งามแห้งพี่น้องเนาะ เขาเจ้าก็เฮ็ดดี อันนี้วัดสำหรับคนจีนอีหลีพี่น้อง วัดสำหรับคนจีนอีหลี วัดมังกรเด้อพี่น้อง วัดมังกร คนเยอะมากเลยนะคะ คนเยอะมาก บ่เคยเห็นก็ได้เห็น บ่เคยมาก็ได้มานะพี่น้องเนาะ ใหญ่มากเห็นบ่เพิ่น ก็เหมือนเราทำสังฆทานน่ะพี่น้อง เหมือนกับเราทำสังฆทานเลยล่ะ เหมือนกันเลยนะคะ เหมือนกันเลย ก็จะมีชุดแก้ชงเครื่องไหว้ แล้วก็มีคำสวดเหมือนกันกับสังฆทานพี่น้อง เหมือนกันเลย สวดมนต์ ขอโทษนะคะ จ้ะ เนาะพี่น้อง โอ้เนาะ
ทำบุญสะเดาะเคราะห์แก้ปีชงเดินตามลูกศรสีเหลือง ทำบุญสะเดาะเคราะห์แก้ปีชงเดินตามลูกศรสีเหลืองทำบุญลงชื่อเสริมดวง
จะหาที่ถ่ายรูปซะหน่อยสิ
ทำบุญสะเดาะเคราะห์แก้ปีชงเดินตามลูกศรสีเหลืองทำบุญลงชื่อเสริมดวงเดินตามลูกศรสีฟ้า
ดีวะ